ได้งานแล้วเว้ย แม่หนูได้งานแล้วดิแม่ นักร้องที่หนูใฝ่ฝันดิแม่ ขอบคุณหลายๆที่ให้ฮักมาอุ้มชู ตามคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้าน ก้าวผ่านถนนคนไร้ หากบ่เจอคนดีป่านนี้สิเป็นจึงได้ ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่เจอ อยู่ในใจเสมอ บอ อยู่ในใจเสมอ บอ แม่ดูได้งานเหรอเด้ แม่ดีใจนะพี่ว่าแม่ ขอบคุณหมื่นครั้งบ่พอ หูบ่คิดอยู่เสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้นใต้ชื่อยามใจอ่านเจอคิดถึงพระคุณเสมอเมื่อนึกเจอชื่อนี้ในใจ ขอบคุณหลายๆที่ส่องหาคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนาอย่าแปลเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บรักอุ่นเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจเสมอ
แพ้วลา
ตา เอาเสียงก็คุณแท้
มีคนมาหา
ใส่ไอ้
เพื่อนดีใจไหมว่าอีหลาได้งาน เห็นบ่นี่ผู้ใดนี่ คิดหอดเป็นว่า คุยแต่โทรศัพท์เป็นว่า แม่ดีใจว่าอีดาได้งาน นี่คือแม่บังเกิดเกล้าของน้องแพรวธิดาครับพี่น้องแฟนๆ แม่มาแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ แม่ตั้งใจโอ้แม่ตั้งใจมากนะครับแต่ว่าน้องแพรวบอลู เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ในครั้งนี้ครับพี่น้อง เชิญแฟนคลับเลยนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเชิญเลยนะครับแม่อย่าเฝ้าไปแม่ลามาอยู่น้ำลูกกัน ลูกข้างลูกนี่แหละเอา ข้างลูกนะครับด้วยความอบอุ่นครับพี่น้อง นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งไหนไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับนะครับ แม่นะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วย นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ในความมาความแพงนะครับ อุ้มซอยลูกไหมแม่ หนักเด้อนั่น เอาให้มันจบเพลงนี่นะร้องให้แม่ฟัง
นี่จบแล้ววันนี้
จบมาอาจารย์
ไป
ให้จบเด้อแม่อยู่นี่ละ นี่คือแม่บังเกิดเกล้าของน้องแพรวธิดาครับพี่น้องแฟนๆ เป็นภาพที่ประทับใจครับ แม่ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์ลูกครับพี่น้อง ลูกไปลองไปล่ำคำบไดยืนขึ้นบไดอยู่ ด้วยความเป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือแม่
อยู่ในใจเสมอ อยู่ในใจเสมอ
กอดเอา
ขอบคุณหลายๆที่ส่งหาคอยนำพา ตราบวันข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนาอย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บรักอุ่นเป็นต้นทุนใจ อยู่ใน หัวใจ เสมอ ขอบคุณนะคะ ป้า
เอาอีหยามีหยังสิบอกกับแม่เฮาบ่ บอกกับแม่ด้วย <laughs> ดีใจบ่ครับ ดีใจแล้วเนาะเซอร์ไพรส์อย่างสุดๆนะครับ
ดีใจค่ะที่ บ่บ่คิดว่าสิเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ไหมคิดว่าพี่ๆจะเซอร์ไพรส์แบบว่าพวงมาลัยหรือว่าอะไรแต่นี่อันแม่ให้แม่มาอันนี้เกินคาดอีหลี
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ กะ ผมเป็นยังสิบอกกะหากแม่ ทำตรงนี้ก็คือก็คือเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อแม่นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ความรักจากแม่แม่แม่เว่าแน่บอลแม่ แม่
แม่ขี้อาย
แม่เป็นแม่เป็นคนอายนะครับแต่ว่าลูกลูกเป็นคนนะครับมีความสามารถนะครับน้องแพรวเป็นคนที่นิสัยดีครับพี่น้องแฟนๆต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกๆท่านแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลัง แม่ไปได้แม่อยากไปละบ่แม่สิไปนั่งเบื้องลูกแสดงมันบ่อย่าฝ่าเมื่อได้ต้องอยู่น้ำลูกได้เมื่อนี้เด้ พอวันจบนี่ก็สิให้แม่เว้านิทานให้ฟังเด้ <laughs> หัวใจรัวให้กับคุณแม่ของน้องแพรวธิดาครับพี่น้องแฟนๆครับอ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับดีใจน้ำเนาะ
โอ้ยเนาะ
ก็จนน้ำตาไหลอีหล่ะ
เขาบอกแล้วว่ามันมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ นะคะ
อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์ของพี่ๆบ้านแพรวธิดาใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากหัวใจอันเพลงบางหนึ่งกับมอบให้พี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รักแพรวนะคะตั้งแต่แพรวเริ่มเข้ามาวงการ นี่ พี่ๆก็ยังสม่ำเสมอกับแพรว บ่บ่ว่าสิเป็น สิผ่านเรื่องดราม่าอีหยังมา พี่ๆก็ยังอยู่กับแพรวนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆบ่ฮู้ว่าสิตอบแทนอีหยัง อยากแพรวก็สิขอตอบแทน ด้วยเสียงร้องเสียงล่ำ เป็นคนดี ของพี่ๆแบบนี้นะคะขอบคุณนะคะ
รักแพรวไหมครับรักแพรวส่งหัวใจรัวเสียงปรบมือดังๆครับให้กับน้องแพรวธิดาครับพี่น้อง สุดยอด
<laughs> รักรักค่ะ
เอาบัดนี้เฮากันรักคือกันไป
น้องลาไม่มันเป็น
รักยัง <laughs> โอ้ยรักไปบ่ได้เด้นี่
เป็นที่แปดมงกุฎ เออบ่ได้เด้
คนหูหมดดิว่ารัก
<laughs>
คุณไปหาหลวงพ่ออยู่วัดผุนอีสา
เอา เพิ่นสิว่าเขาเป็นเมียน้อยหลวงพ่อดิ
<laughs> โอเคค่ะ
ถ่ายรูปอ๋อเรียบร้อย นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ
ขอบคุณนะคะ